ด่าน 403 ห้องล็อกเกอร์ ความยากในการเอาตัวรอดระดับ 4 ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง จำนวน Entity ปานกลาง คำอธิบาย ด่าน 403 มีลักษณะเป็นห้องล็อกเกอร์ไร้ที่สิ้นสุด คาดว่าสถานที่นี้น่าจะตั้งอยู่ในสวนสัตว์สาธารณะ แต่ละห้องมีลักษณะคล้ายกันมากๆ โดยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ตัวอย่างเช่น ม้านั่งไม้ตัวเดียวในห้อง การทาสีที่ดูไม่เหมือนจริง และกำแพงที่ถูกสร้างอย่างแปลกประหลาด และห้องน้ำตามภาพ หากคุณเข้าไปในห้องน้ำ มันจะดูเหมือนห้องน้ำสาธารณะทั่วไป ที่มีห้องสุขาและอ่างล้างหน้าที่ค่อนข้างสะอาด ตู้เก็บของแต่ละตู้ที่ตั้งอยู่ในห้องนี้ว่างเปล่าโดยไม่มีสิ่งของอยู่ข้างใน มีรายงานเกี่ยวกับนักเดินทางที่ค้นหาน้ำมอร์มอนที่นี่ แต่รายงานนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน หากคุณพบเห็นถังขยะในด่านนี้ ห้ามแตะต้องพวกมัน ถังขยะพวกนี้มีการทำงานที่คล้ายคลึงกับมากกับวินโดว์ ถังขยะเหล่านี้ดูเหมือนจะมีเฉพาะในด่าน 403 เท่านั้น หากคุณสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับมัน คุณอาจจะถูกดึงเข้าไปในความมืด ถ้าคุณเป็นเหยื่อที่โชคร้าย คุณจะถูกส่งไปในความว่างเปล่าโดยทันที ไม่ควรโจมตีมันกลับ เพราะหากเป็นเช่นนั้นจะยิ่งทำร้ายตัวคุณเองมากขึ้นไปอีก Entity ถังขยะเหล่านี้ไม่ได้รับการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ นักเดินทางต่างบอกกันว่ามีความคิดแง่ลบและอาการปวดหัวไหลเข้ามาในขณะที่พวกเขาได้สำรวจด่านนี้ทำให้ด่านแย่มากขึ้น Entity รายงาน Entity ที่ถูกพบในด่านนี้ได้แก่ Skin Stealer Window Deadmau5 ตัวผู้และตัวเมีย Clum Hound และคาดว่ามี Party Goer เพียงตัวเดียวที่ได้รับการรายงาน อาณานิคมและชุมชน มีการค้นพบและบันทึกอาณานิคมเพียงหนึ่งแห่งในด่าน 403 ชันเซอร์ ถูกค้นพบที่หนึ่งในห้องน้ำสาธารณะ เปิดรับการแลกเปลี่ยน ล่าและฆ่า Entity เป็นมิตรมากๆ มีสมาชิก 14 คน ทางเข้าและทางออก ทางเข้า หากคุณพยายามเข้าสู่ด่าน 402 จากด่าน 321 คุณอาจบังเอิญเข้ามาที่นี่แทน อีกวิธีในการเข้าคือขังตัวเองไว้ในล็อกเกอร์ที่ด่าน 189 เป็นเวลา 2-4 ชั่วโมง ทางออก สร้างความผิดพลาดภายในกำแพงเพื่อเข้าสู่ด่าน 0.5 หากทำไม่ถูกต้อง คุณจะเข้าสู่ด่าน 404 หรือด่าน 404.1 โนคลิป ผ่านกำแพงจะนำไปสู่ด่าน 570 สวัสดีครับ คลิปที่แล้วไม่มีช่วงท้ายแบบนี้ใช่ไหม ก็เอาง่ายๆนะครับ เรื่องที่จะมาพูดอย่างแรกก็คือ ด่านนี้นะครับ ไม่มีด่านย่อยนะครับ ไม่มีด่านย่อยนะครับ สำหรับคนที่แบบ มาเขียนใต้คอมเมนต์ว่ามันมีด่านย่อย ด่านบางด่านนะครับหลายด่านเลย ตั้งแต่ด่านทุกอย่างที่ผมเขียนมา T-2 อ่ะไอ้ T-1 มันก็มีคนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับ T-2 มันยังไม่มีนะครับ สำหรับคนที่เข้าใจผิดนะครับ มันยังไม่มีนะครับ ย้ำนะครับ ยังไม่มีนะครับ ครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยเนอะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยล่ะ